แม่พระตัวจริง อั้ม พัชราภาตัดสินใจทำแบบนี้ หลังถูกขอความช่วยเหลือผ่านไอจี เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะ สำหรับสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ถึงสระเอเมว่าตอนนี้จะอายุเข้าที่เลขสี่สระเอเร็ว สระเอเตเรื่องของความสวยสระเอเซฟกอยังสวยไปเหมือนเดิม สระเอสระเอถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะพักหลังๆจะเห็นว่าสาวอั้มจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักกับไฮโซพกอยู่บ่อยๆ และล่าสุดสาวอั้มได้อุดหนุนช่วยเหลือคนพิการ ที่มีอาชีพถักดอกไม้ที่ใช้ชื่อในอินสตาแกรมว่าแวดเพียเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้วได้เข้ามาคอมเมนต์ฝากร้านใต้ภาพในอินสตาแกรมของสาวอั้มว่าขอฝากร้านถักดอกไม้ค่ะ ช่วยคนพิการคนนี้อุดหนุนคนพิการคนนี้ด้วยนะคะ อยากขายได้ ช่วงนี้เงียบมาก ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ไม่ได้ออกไปขายเลยค่ะ อยากขายด้วยเป็นค่าห้องค่ะ ช่วยอุดหนุนนกนี้ด้วยนะนับเป็นงานถักฝีมือ มีดอกไม้หลายอย่างเลยค่ะ โดยสาวอั้มได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ข้อความดังกล่าว ไปว่าได้ค่ะ และได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพของหญิงพิการในอินสตาแกรมแวดเพียเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่าเห็นในสองรูปก่อนหน้านี้ว่าช่วยได้ เดี๋ยวโอนไปช่วยนะคะ